อยู่ก็ได้อยู่
Highlight.
นะ ก็พอได้ไกลแค่ไหนลุยเลยละกันเปิดหัวที่ bet 15เฮ้ยอย่าบอกนะเพื่อนหมุนแรกไอ้15นะเนี่ย ไปต่อนั่น
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ช่องลุงม้านักปั่นอีกเช่นเคยนะเพื่อนมา ลุยกันเลยแล้วกันนะเพื่อนนะทุนมาวันนี้ที่200 บาทนะครับเอาใจวัยรุ่นทุนน้อยกันหน่อยดิ มาดูกันว่า200 บาทนะครับจะไปได้ไกลแค่ไหนลุยเลยแล้วกันเปิดหัวที่ bet 15เฮ้ยอย่าบอกนะเพื่อนหมุนแรก ไอ้เหี้ยอ้วนมาเต็มแผงสัตว์ก็มาดิเหี้ย ไม่ได้แอคหรอกนะก็ไม่แอคเท่าไหร่หรอกนะเพื่อน เชี่ยหมุนแรกก็รู้เรื่องแล้วเพื่อน หมุนแรกก็รู้เรื่องแล้วถอนเลยดีป่าวะพอเลยดีป่าวะ ไอสัตว์เอ้ยเป็นไปได้ไงวะเพื่อน แม่งเป็นไปได้ไงวะ 1,600 เบาๆก็ผมหมุนแรก bet 15นะเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องผมแบบนี้ปรับ bet เลยดีป่ะเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันนะเพื่อน ปั่นไปก่อนนะ30หมุนนะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ลุงม้านะทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงม้าหน่อยละกันสวยงามตามท้องเรื่องเลย คอมโบไปนั่นแหละไอ้เหี้ยอ้วนมาอีกหนึ่งรอบ รู้จักไอ้อ้วนพุงโลเปล่า เหี้ยช็อตแรกเมื่อกี้โคตรสวยทุกคนหมุนแรกอะ มาถึงเวลาปรับ bet ครับผม เดี๋ยวเราขอเล่นไปก่อนอีกสักหน่อยนะเดี๋ยวค่อยเลิกนะทุกคน เดี๋ยวค่อยพอนะ เอาสัก 4-5 พันก็พอไปรอบนี้วันนี้ ไม่ขอเยอะ หรอก 4-5 พันก็พอ ไป bet 25แล้วต้องเข้าแล้วแหละฟรีอ่ะฟรีมาเหอะเพื่อน ฟรีไม่มาขอแตกนอกก็ยังดีฟรีไม่มาขอแตกนอกก็ยังดีสวยงามตามท้องเรื่องครับผม ไหลต่อครับแบบนี้ไหลต่อแบบนี้ไหลต่อ ไหลต่อไม่รอแล้วนะ คอมโบอีกหน่อยโอ้โหตัวนี้ตัวถูกครับผมตัวนี้ตัวไม่แพงนะ สวย bet 25ไหลต่อเลยแล้วกันกดต่อแล้วกันกดเองเลย ไม่ต้องพึ่งหมุน auto นะเพื่อน ไปต่อนั่นแหละไอ้เหี้ยกูรอเวลานี้มานานแล้วเอาไหนดีทุกคน4 6 8 10หรือ12 6ดีกว่านะผมว่านะ4ไม่น่าได้นะ4น่าจะเค็มนะครับ6นี่แหละไป ฟรี bet 25นะครับเลือก6อันไอ้เคียโลนอ้วนนะ มาดูกันว่าจะปังไหมโอ้โหดอกแรกปึ้งมันทำไม่ครับผม ดอกแรกก็มาเต็มแผงเลยว่ะไอ้เชี่ยมันต้องงี้ดิวะ มันต้องงี้ดิวะเพื่อนกูต่ำๆตรงนี้ต้องมี 3,000 ครับผม ต่ำๆดอกนี้ต้องมี 3,000 นะเพื่อน 1,500เข้าไปแล้วจังหวะนี้ เชี่ยเต็มแผงขนาดนี้ เต็มแผงขนาดนี้ 2,900 โอ้โหเกือบ 3,000 เกือบเดาถูกละเหลืออีก5หมุนครับผมมีโอกาสได้อีกแล้วเนี่ย มีโอกาสได้อีกแล้วเนี่ยไหลต่อไปอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดดอกนี้เท่าไหร่ครับผมเฮีย ดอกนี้5แถว2ช่องว่ะ ดอกนี้5แถว2ช่องว่ะเพื่อน ผมว่าได้เยอะกว่าดอกเมื่อกี้นะ ผมว่าได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้แน่นอนต้องมี 4,000 อ่ะรอบเนี้ย ถึงปะวะ ต้องถึงเด้ 4,000 ต้องมี 4,000 ต้องมี มันไงเฮีย 4,500 เป็นไงอ่ะ เป็นยังไงเหลืออีก3หมุนนะ โหจะหมื่นแล้วทุกคน จะหมื่นแล้ว 8,600 ละ มาอีกรอบนึงไหมเหลืออีก2หมุนครับผม เหลืออีก2หมุนมาอีกไหม มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเฮีย รอบนี้ไม่เต็มว่ะรอบนี้650ว่ะ หมุนสุดท้ายว่ายังไง เกือบหมื่นนะผม เกือบหมื่นครับผมโอ้โหหมุนสุดท้ายว่าไปนะเพื่อนสรุปได้ไม่ถึงหมื่นนะเพื่อนนะ สรุปได้มา 9,000 นะครับเอ้ย 8,100 นะ มันก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ นะ ก็พอได้แก้อยู่ ตอนนี้เงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ 9,400 หูอยากไปให้ถึงหมื่นว่ะ เชี่ยอยากไปให้ถึงหมื่นว่ะอีกนิดเดียวมาขอไปถึงหมื่นเลยละกัน bet 50นะเพื่อน bet 50ไหลไป bet 50 auto spin 30หมุนถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมอัด bet 100เลย อีกนิดเดียวจะถึงหมื่นละขอหมื่นละกันขอหมื่นผมเลิกเลย สวยงามตามท้องเรื่องดอกนี้เท่าไหร่340ครับผม โอ้โหโอ้โหจะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย มา bet 100 bet 100เดี๋ยวผมขอเอาเทอร์โบออกนะทุกคนไม่งั้นเงินมันจะลดเร็วเกินไปนะมันจะดูดเร็วเกินไป bet 100 auto spin 30หมุนเริ่มไป ปึ้มบัมซัมเบ้ดอกนี้5แถวอีกแล้วโอ้โหเสียดายตัวไม่แพงนะทุกคน ถ้าตัวแพงนะมึงรู้เรื่อง เท่าไหร่ดอกนี้ 3,600 ไอ้เคี้ยก็มาดิโอ้โหตอนนี้หมื่นแล้วทุกคนตอนนี้หมื่นแล้ว เอาไงต่อดีวะ จะปั่นไปก่อนแล้วกันนะ ปั่นไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน ขอได้ไหลเลยนะเพื่อน ขอได้ไหลเลยนะเพื่อน โอ้ โอ้แม่งไม่ไหลเลยวะ ไม่ไหลเลยวะ เฮียพอดีไหมวะ มาอีก20หมุนนี้ถ้ามันไม่แตกผมก็ขอพอเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคนะ เฮียมันจะไม่แตกอีกสักรอบบอกว่า scatter bet 100ไม่มาเหรอวะ free spin bet 100อ่ะจัดให้หน่อยดิเพื่อน จัดให้หน่อยดิ โอ้โหเงียบกริบเลยว้าวรัวๆเลยว้าวรัวๆเลย ไม่ไหวนะแบบเนี้ยไม่ไหวนะแบบเนี้ยดูดิดูมันทำดิมึงดูมันทำดิเพื่อน มึงดูมันทำดิ ว้าวรัวๆเลย โอ้ สงสัยน่าจะได้เลิกจริงอะ ดูจากทรงแหละ ผมลืมบอกเลยทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะรีบมาเข้านะครับ แล้วกลุ่มเต็มนะทุกคนนะกลุ่มเต็มก็จะอดเข้านะเป็นกลุ่มไลน์ไว้พูดคุยนะครับผม โอ้ พอดีกว่านะไม่น่าจ่ายละเอ้ย มาเข้ามา มันไม่เข้านะทุกคนโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ